อันนี้หมึกปลาหมึกผัดไข่เค็มนะ ทอดไปรอบนึงแล้วเดี๋ยวมาทอดใหม่อีกรอบ เอามันน่วมๆเลย
ก็คือหมึกเนี่ยทอดไว้แล้วก็มา ทำมาทอดซ้ำอีกที
โอเค ผัดหมึกไข่เค็มก่อน
หมึกผัดไข่เค็มนี่เป็นเมนูที่ผมชอบมากนะ
เหล้าจีน น้ำมันงา ไข่แดงเค็ม
ไข่แดงเค็มนี้คือเราก็ทำสูตรของเราเอง
ใช่ครับผม บนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ Select Start
คล้ายๆสูตรคอนท่านะ
ใช่
เฮ้ยเขารู้หมดรุ่น
ฮะ
เขารู้หมดรุ่นไหนสูตรคอนท่า
อ้าวยุคนี้แล้ว เราไฟเบาๆเขาเดี๋ยวแตกมัน กระทะร้อนอยู่ ทำซอสให้ร้อนแล้วลงปลาหมึก กรอบๆของเราลงไปคลุก อันนี้กลับบ้านครับ
ผมขอกดออกเดียวครับ
ขอขอโทษครับที่มันรกไปหน่อย พอดีผมเพิ่งจะไม่ได้จัดที่ขอบคุณครับ
ไปพี่